สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูตูนนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ สายชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ มาติดตามกันเลยค่ะ วันนี้ครูตูนจะมีเฉลยและก็มีแบบทดสอบให้ทำนะคะ ติดตามเลยค่ะ ค่ะ ในหน้าที่ 8 นะคะ Activity 1.2 นะคะ เฉลยนะคะวันนี้สถานการณ์บอกว่าให้พิจารณาหาคำตอบของสมาชิกในแต่ละคนว่าทำงานบ้านชนิดใดโดยขีดเครื่องหมายถูกลงในตารางนะคะ สมาชิกในหน้าที่ 8 นี้มีอยู่ 5 คนนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่ ก้านกิ่งและดักกี้นะคะ โดยมีเงื่อนไขของแต่ละคนนะคะ คุณพ่อเลือกที่จะล้างจาน เพราะฉะนั้นเครื่องหมายถูกต้องต้องอยู่ที่ล้างจาน คุณแม่เลือกที่จะทำงานบ้านและสัมผัสน้ำ เพราะฉะนั้นคุณแม่ก็จะต้องล้างห้องน้ำ ส่วนก้านไม่เลือกที่ดูดฝุ่น แต่เลือกงานบ้านที่ทำภายในบ้าน ก้านก็จะต้องเป็นกวาดบ้าน ส่วนกิ่งเลือกงานบ้านที่ทำภายในบ้านนะคะ ก็จะต้องเป็นดูดฝุ่น ส่วนดักกี้เป็นหุ่นยนต์ ไม่สามารถทำงานบ้านที่สัมผัสน้ำได้ เพราะฉะนั้นดักกี้จะต้องทำอะไรคะ กวาดสนามหญ้าค่ะ นะคะ พบกันในหน้าที่ 9 เลยค่ะ ค่ะ มาในหน้าที่ 10 นะคะ เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับอัลกอริทึมนะคะ ความหมายของอัลกอริทึมก็คือกระบวนการทำงานในการแก้ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งจะออกมาเป็นลำดับขั้นตอน และจะมีลำดับขั้นตอนก่อนและหลัง และใช้ภาษาที่ง่าย ซึ่งอัลกอริทึมมี 6 วิธีดังนี้นะคะ 1. ทำความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหา 2. คิดวิธีการแก้ปัญหาอาจมีหลายวิธี 3. เรียงลำดับขั้นตอนก่อนและหลังในวิธีการ 4. ทบทวนขั้นตอนในแต่ละวิธีการอีกครั้ง 5. ตรวจสอบความถูกต้องของผลลัพธ์ที่ได้จากขั้นตอนในแต่ละวิธีการ และ 6. เลือกวิธีการที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเพื่อนำไปใช้ในการแก้ปัญหานะคะ ค่ะ ในหน้าที่ 11 นะคะ เป็นลำดับขั้นตอนของการทำกิจกรรมภายในโรงเรียนนะคะของเราเป็นประจำนะคะ ซึ่งจะเริ่มในเวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 16 นาฬิกานะคะ ในที่นี้เป็นตัวอย่างเป็นก้านและกิ่ง ต้องการเข้าโรงเรียนในตอนเช้าและเลิกเรียน โดยกิ่งและก้านจะต้องทำกิจกรรมแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ ลำดับของเขาคือมี 1-7 1. เข้าแถวเคารพธงชาติ 2. เข้าห้องเรียนเพื่อเรียนหนังสือ 3. พักรับประทาน 4. ทำกิจกรรมหลังรับประทานอาหาร 5. เข้ากับห้องเรียนเพื่อเรียนหนังสือ 6. ทำกิจกรรมหลังเลิกเรียน 7. เตรียมเดินทางกลับบ้านนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวเราจะไปดูในหน้าต่อไปนะคะ ค่ะ ในหน้าที่ 12 นะคะ เป็นตัวอย่างการทอดไข่เจียว เด็กๆเคยทอดไหมคะ ไข่เจียวไข่ดาว โดยจะมีลำดับขั้นตอนในการวิธีทำดังนี้นะคะ ตั้งแต่ 1. หยิบไข่ไก่ 2. ตอกไข่ในภาชนะ 3. ปรุงรสด้วยเครื่องปรุง 4. ตีไข่ด้วยส้อม 5. ตั้งกระทะบนเตา 6. เปิดเตาแก๊สและติดไฟ 7. ใส่น้ำมันพืชลงในกระทะ 8. เมื่อน้ำมันร้อนเราก็นำไข่ลงในกระทะ 9. ทอดจนสุก และ 10 ก็ตักไข่ใส่จานที่เตรียมเอาไว้นะคะ ซึ่งจะมีตัวอย่างหลายๆตัวอย่าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ค่ะ ในหน้านี้เป็นหน้าพิเศษไม่มีในหนังสือนะคะ เป็นตัวอย่างของการต้มมาม่านะคะ มีอยู่2วิธีนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆดู วิธีที่1นะคะ เป็นการใช้หม้อต้มเนาะ เราก็ตั้งหม้อใส่ในหม้อเนาะ ล้างทำความสะอาดที่เรียบร้อยแล้ว 2. วางหม้อบนเตาใส่น้ำนะคะ ต้มให้เดือด เสร็จแล้วนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ฉีกลงไปในหม้อแล้วก็ปิดฝา ใช่ไหมคะ เป็นภาพนี้ ต้มไปอีก2นาทีเราก็ใส่ชามเตรียมรับประทานได้เลยนะคะ มาดูอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งเราไม่มีหม้อเนาะ เราไปใช้บริการพวกโรงพยาบาล หรือว่า โรงแรมอะไรประมาณนี้ก็จะมีแค่กระติกน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ วิธีที่2นะคะ 1 ใส่น้ำในกระติกน้ำร้อนไฟฟ้านะคะ เสียบปลั๊ก รอจนน้ำเดือด นำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใส่ชาม เทน้ำร้อน แล้วก็ปิดฝานะคะ ตั้งทิ้งไว้3นาที เราก็ได้บะหมี่รับประทานเหมือนกันนะคะ ค่ะ มากันต่อในหน้าที่13นะคะ อันนี้เป็นคุณแม่นะคะ จะต้อง กิ่งจะต้องไปช่วยคุณแม่ซื้อวัตถุดิบที่จะนำมาทำอาหารเย็นที่ร้านค้า โดยกิ่งจะต้องเลือกซื้อไข่ไก่ น้ำปลา แครอท ปลา และน้ำตาลนะคะ ในภาพนี้ไข่ไก่อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ นะคะ น้ำปลาอยู่ตรงนี้ แครอทอยู่ตรงนี้ ปลาอยู่ตรงนี้ น้ำตาลอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งกิ่งจะต้องเรียงลำดับเพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ซื้อในระยะทางที่สั้น นะ ซึ่งอัลกอริทึมในหน้านี้ จะมีอยู่2วิธี เนาะ อันนี้คือทางเข้า เขาบอกอัลกอริทึมที่1ทางเข้า ขอเลือกช่องทางที่1เนาะ ช่องทางที่1โดยเขาซื้อน้ำตาลทราย นะ ไข่ไก่ น้ำปลา แล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวามาช่องทางเดินที่2เนาะเลือกซื้อปลาก่อนแล้วก็มาแครอท ส่วนอัลกอริทึมข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่าเลือกทางเดินที่2นะเขาก็จะซื้อปลาก่อนซื้อแครอทก่อนซื้อปลาแล้วเลี้ยวซ้ายไปแวะซื้อ น้ำปลาไข่ไก่และน้ำตาลทราย นะเป็นลำดับ ที่แตกต่างกันเส้นทางเท่ากันนะคะ มาในหน้าที่14นะคะ ในนี้ในหน้าที่14คุณครูจะให้นักเรียนไปท่องเลยยังไงนักเรียนจะต้องทดสอบสัญลักษณ์ที่มีอยู่ในหน้านี้ ให้ครูตูนฟังนะคะ สัญลักษณ์อัลกอริทึมเนี่ยเขาจะแสดงด้วยข้อความ หรือแสดงด้วยผังงานหรือ flowchart นะซึ่งสัญลักษณ์เนี่ยก็จะมีชื่อทั้งภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะคะสัญลักษณ์แรกนะเป็นรูปเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่มีมนมนหัวท้ายอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ begin หรือ end ก็คือจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของงานซึ่งจะเป็นด้านบนคือเริ่มต้นเหมือนเกมแล้วก็ด้านล่างคือจุดสิ้นสุดเหมือนกันนะคะของโปรแกรม ต่อมาสัญลักษณ์ที่2เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราเรียกว่า process นะคะเป็นการดำเนินงานหรือกระบวนการในการทำงานนะต่อมาสัญลักษณ์ที่3นะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะเขาเรียกว่า decision เป็นการตัดสินใจ และเงื่อนไข ซึ่งในนี้ก็จะมี ลูกศรกลางแขนซ้ายกลางแขนขวาเพื่อจะเป็นทางเลือกใช่ไม่ใช่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะคะ ต่อมาสัญลักษณ์ที่4นะคะเป็น ลูกศร เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหรือขึ้นลงซึ่งจะมาจาก decision นี่แหละเขาเรียกว่า flow line คือทิศทางการดำเนินงาน ต่อมาเป็นจุดวงกลม จุดวงกลมจะเป็นจุดเล็กๆนะคะเป็นจุด connection นะเป็นจุดเชื่อมต่อของผังงานซึ่งจะใช้ในกรณีที่ว่าเราเขียน flowchart หน้าเดียวไม่พอเราจะไปต่ออีกหน้าหนึ่งนะคะจะใช้สัญลักษณ์ connection นี้ ต่อมาสัญลักษณ์ต่อไปเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานเราเรียกว่า general output input นะคะเป็นการดึงนำข้อมูลเข้าหรือออกโดยไม่ระบุอุปกรณ์ ต่อมาสัญลักษณ์ต่อมาคล้ายๆดินสอนักเรียนจำ ด้านแรกเป็นหัวแหลมด้านหลังเป็นมนๆเราเรียกว่าสัญลักษณ์ display นะคะเป็นการแสดงผ่านหน้าจอ ต่อมาสัญลักษณ์สุดท้าย เป็นสี่เหลี่ยมเขาเรียกสี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยม หางหมูเนาะ Mineral Input เป็นการนำข้อมูลเข้า ด้วยการป้อนค่าทางคีย์บอร์ดแป้นพิมพ์นะ เราไปดูในหน้า 15 กันเลยค่ะ ค่ะมาในหน้าที่ 15 นะคะ จะเป็นตัวอย่างของการเขียนผังงานในที่นี้จะมี2ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือผังงานแบบการเรียงลำดับ นะคะ ก็จะเป็นการเรียงลำดับก่อนหลังจากบนลงล่างตามกระบวนการมาเรื่อยๆ ไม่ซับซ้อนง่ายมาก ต่อมาตัวอย่างที่ 2 เป็นผังงานโครงสร้างแบบทางเลือกนะคะ โดยจะมีเงื่อนไขการทำงาน นะ เงื่อนไขเป็นจริง จะทำการกระทำอีกการกระทำหนึ่ง แต่ถ้าเงื่อนไขไม่เป็นจริงก็จะทำการกระทำอีกการกระทำหนึ่งไปถึงจุด connect แล้วก็มาถึงจุดสิ้นสุด นี่คือการจบกระบวนการนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างในหน้าที่ 16 กัน ในหน้าที่ 16 นี้นะ จะเป็นตัวอย่างของการ เขียนจดหมายส่งให้เพื่อนนะ กิ่งชวนเพื่อนๆมาร่วมงานเลี้ยงของวันเกิดของตนเอง กิ่งจึงเลือกเขียนจดหมายส่งให้เพื่อนตามลำดับขั้นตอนดังต่อไปนี้ นะคะ การเขียนจดหมาย ลำดับขั้นตอน ก็เรียงมาเป็นอัลกอริทึมนะ ก็คือหลังจากเขียนจดหมายเสร็จก็ต้องนำใส่ซอง นำใส่ซองก็ต้องจ่าหน้าซอง 3 ปิดผนึก 4 ติดสแตมป์และ 5 นำจดหมายไปใส่ตู้ไปรษณีย์นะ อันนี้เรามาลองเขียนโดยใช้ลำดับ ลำลองหรือ pseudo code นะ ที่จะเป็นใช้สัญลักษณ์ แต่อันนี้เราใช้ภาษาไทยเพื่อความเข้าใจง่ายก่อน นะ นักเรียนจะต้องไปจำสัญลักษณ์ให้ได้นะคะ ลำดับแรกคือ start นำจดหมายใส่ซอง เห็นไหม เสร็จแล้วจ่าหน้าซอง เอาข้อที่ 2 มาใส่ 3 ปิดผนึก ข้อที่ 3 มาใส่ if ถ้าไม่มีสแตมป์แล้วจะต้องทำยังไง ไปซื้อสแตมป์ เมื่อซื้อสแตมป์แล้วก็ต้องมาติดสแตมป์แล้วก็นำไปใส่ตู้ไปรษณีย์ นะคะ แล้วก็คือจบ เดี๋ยวเราไปดูว่าโปรแกรมเขาเขียนยังไง ดูในหน้าที่ 17 นะคะ ในหน้าที่ 17 นะคะ เป็นการเขียนผังงานโดยใช้ flowchart นะคะ เราเอาสัญลักษณ์มาใช้แล้ว เห็นไหมคะ ครูถึงได้บอกว่านักเรียนจะต้องจำสัญลักษณ์ให้ได้นะคะ สัญลักษณ์แรกในการเขียนโปรแกรมเราจะต้องมีจุดเริ่มต้น ตบท้ายด้วยจุดสิ้นสุด แต่เราไม่ควรที่จะเขียนจุดสิ้นสุดไว้ก่อนนะคะ จุดเริ่มต้นก่อน เราดูกระบวนการในข้อแรกนะ นำจดหมายใส่ซอง จ่าหน้าซอง 3 ปิดผนึกจดหมาย ต่อมามีเงื่อนไขแล้วนะคะ เป็นเครื่องหมายการตัดสินใจหรือ decision มีสแตมป์อยู่แล้ว ถ้ามีสแตมป์อยู่แล้วก็มาที่ช่องใช่นะคะ มาติดสแตมป์ แต่ถ้าไม่มีหรือไม่ใช่ให้ไปซื้อสแตมป์ก่อน มาจุดรวมกันแล้วก็มาติดสแตมป์แล้วก็นำใส่ตู้ไปรษณีย์ถึงจุดสิ้นสุด ง่ายไหมคะ อันนี้เราเรียกว่า flowchart นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนในห้องเรียนแล้วครูก็จะให้นักเรียนลองเขียน flowchart ครูจะมีโจทย์ให้ได้ปฏิบัติแน่นอน ในช่วงนี้นักเรียนจะต้องท่องสัญลักษณ์ให้ได้ให้ขึ้นใจเลยค่ะ ค่ะ มาต่อกันในหน้าที่ 18 นะคะ เราจะใช้บัตรคำสั่งในการเขียนบอกสัญลักษณ์ให้แสดงลำดับการระบายสีนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะ ในตัวอย่างนะ นักเรียนมาดูจุดเริ่มต้นคือจุดที่มีดวงดาวนะ อันนี้คือความเขามาแปลความหมายนะคะ จุดเริ่มต้นดาว เขาบอกว่าอะไร เราจะมาระบายสีเทาๆได้เราต้องเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็ระบายสีคือสัญลักษณ์นี้ใช่ไหมคะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วเราก็ต้องเดินลง เดินลงต่อมาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็ต้องระบายสี อันนี้คือสิ้นสุดแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อที่ 1 กัน โจทย์ข้อที่ 1 เริ่มต้นจากดวงดาวนะ เขาบอกระบายสีใช่ไหม ต่อมาเดินลง เดินลงแล้วก็ต้องเดินขวา เดินขวาแล้วอะไรลูก ระบายสี ระบายสีเสร็จแล้วเราทำอะไร เดินลง เดินลงแล้วก็ทำอะไรอีก เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็ระบายสี ระบายสีแล้วก็เดินลง เดินลงก็เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วก็ระบายสี โจทย์ข้อ 1 เป็นแบบนี้เนาะ มาดูที่โจทย์ข้อที่ 2 นะ เริ่มต้นจากดวงดาวนะคะ จุดแรกก็ต้องเป็นจุดอะไรลูก ระบายสีเนาะ ระบายสี ต่อมาทำอะไร เดิน เดินอะไรลูก เดินขวา เดินขวาแล้วอะไร ระบายสีนะ ระบายสีแล้วก็เดินขวาอีกเนาะ ระบายสี แล้วก็เดินขวาอีก แล้วก็ระบายสี เสร็จแล้วทำไง เดินลงแล้วเนาะ เดินลง ระบายสี เดินลง ระบายสี เดินลง ระบายสี เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในหน้าที่ 19 กันต่อนะคะ มาต่อกันในหน้าที่ 19 นะคะ เดี๋ยวครูเตรียมปากกาก่อนนะ โจทย์ในหน้าที่ 19 ข้อที่ 3 พร้อมกันหรือยังนะ เริ่มต้นคือจุดที่มีดวงดาวนะคะ จุดดวงดาว เราไม่มีระบายสีใช่ไหม เราก็ต้องเดินขวา เดินขวา แล้วก็ต้องทำอะไรต่อ เดินขวาอีก แล้วก็เดินขวา แล้วก็ระบายสี ระบายสีเสร็จแล้วอะไร เดินลง แล้วก็เลี้ยวซ้ายเพื่อจะระบายสี ต่อมาเดินลง แล้วก็เลี้ยวซ้าย ระบายสี เดินลง แล้วก็เลี้ยวซ้าย ระบายสี ข้อ 3 ง่ายๆ เนาะ ไม่มีอะไรยาก ต่อมาในข้อที่ 4 นะคะ จุดเริ่มต้นคือจุดนี้ จุดที่มีดวงดาวนะ จุดดวงดาวระบายสีไหม ไม่ได้ระบายสีนะมา เดินลง เขาบอกเดินลง ระบายสี แล้วไงต่อ เดินขวา แล้วก็เดินขึ้น ระบายสี เดินขวา ระบายสี แล้วก็เดินลง เลี้ยวขวา ระบายสี เห็นไหมคะ นำมาโจทย์ข้อที่ 5 นะ ดวงดาวเลี้ยวขวาระบายสี เดินลง ระบายสี เลี้ยวขวา ระบายสี เลี้ยวขวา ระบายสี เสร็จแล้วก็เดินลง ระบายสี เดินลง ระบายสี มีแค่นี้ ต่อมาในข้อที่ 6 เดินขวา ต่อมาระบายสี แล้วก็เดินขวาอีก เดินลง ระบายสี แล้วก็เดินซ้าย เดินลง ระบายสี เดินขวา เดินลง ระบายสี เห็นไหม จบแล้ว ไม่มีอะไรยากนะ มาใน activity 1.5 ในหน้า 20 เนาะ เขาบอกว่าให้ใส่ตัวเลข 1 ถึงเลข 6 แสดงลำดับการซักรองเท้าเนาะ มาดูกัน เดี๋ยวครูเฉลยเลยนะ ลำดับที่ 1 คืออะไร นักเรียนเขียนให้ทันนะคะ เนาะ ดึงเชือกรองเท้าออกจากรองเท้า เนาะ ลำดับที่ 2 ผสมผงซักฟอกกับน้ำในกะละมัง ลำดับที่ 3 นำรองเท้าที่สกปรกแช่น้ำที่ผสมผงซักฟอก ลำดับที่ 4 ขัดถูรองเท้าด้วยแปรงชุบน้ำผสมผงซักฟอก และลำดับที่ 5 นำเชือกที่ซักแล้วมาร้อยใส่ที่ซักแล้วนำไปตากแดด และสุดท้ายนะนำรองเท้าที่แห้งแล้วมาเก็บไว้ในชั้นวางรองเท้านะ นักเรียนลอกตามลงในแบบฝึกหัดได้เลยนะ เสร็จแล้วเราไปต่อที่หน้าที่ 21 นะคะ ค่ะ มาต่อกันในหน้าที่ 21 นะคะ เป็นการพิจารณารหัสภาพที่กำหนดให้แล้วเติมลงในช่องว่าง โดยการถอดรหัสมาเป็นอักษรมีทั้ง A ถึง Z เลยนะ สัญลักษณ์นี้นักเรียนก็ดูว่ามันเป็นสัญลักษณ์ไหน รูปร่างเหมือนอันไหนนะ เหมือนอันไหนนักเรียนต้องใช้เวลาดูหน่อยนะ เหมือนอันนี้แสดงด้วยตัวอะไรคะ ตัว L อันนี้ครูขอเฉลยเลยเนาะ นักเรียนต้องไปทำแบบฝึกหัดก่อนเนาะ O V E I S N O V แล้วก็เอาคำเหล่านี้มาเขียนในข้อความนี้ได้คำว่า love is now นะ มาในหน้าที่ 22 นะคะ เป็นการเรียงลำดับการพับกระดาษโดยใช้ตัวอักษร A ถึง H ลงในช่องว่างเพื่อแสดงอัลกอริทึมเนาะ นักเรียนก็ดูวิธีการพับเครื่องบินกระดาษว่าลำดับไหนคือลำดับแรกนะคะ อัลกอริทึมข้อที่ 1 มันก็จะต้องเป็นตัวไหนลูก นี่ตัว C C F A แล้วก็มา G G แล้วก็มา D H B แล้วก็ E อัลกอริทึมที่ 2 นะคะ เป็น C พับ C ก่อนแตกต่างกัน พับ A นะ พับ A พับ F แล้วก็พับ D D เสร็จแล้วมา G H แล้วก็ E แล้วก็ B อันนี้คือการแสดงขั้นตอนการพับกระดาษนะคะ มาในหน้า 1.8 ในหน้า activity 1.8 หน้าที่ 23 ครูก็ขอเฉลยไว้เลยเนาะ เป็นการแสดงลำดับภาพดังต่อไปนี้ ภาพที่หายไปใน question mark นี้คือภาพไหนให้นักเรียนกากบาทนะ อันนี้เป็นเหมือนกับตรรกะนะ ว่ามาลำดับนี้จะเป็นตัวเลขไหน นี่เป็นทีละขีดใช่ไหมนาฬิกา ข้อที่ 2 ก็จะเป็นสามเหลี่ยมหมุน หมุนไปทีละทิศทาง ข้อที่ 3 จะเป็นรูปหัวใจ จะมีรูปสีเข้ามาเกี่ยวข้องนะ เล็กลงไปเรื่อยๆ ก็เป็นรูปหัวใจ ข้อที่ 4 ลูกศรนะ ข้อที่ 5 วงกลม เป็นการระบายสีตรงข้ามกัน อย่างนี้ก็ต้องเป็นด้านบนนะ ในข้อที่ 6 นะ รูปที่หายไปก็คือรูปนี้นะ นักเรียนก็ไปศึกษาทางที่ดีนักเรียนเราต้องทำไว้ก่อนนะคะ มาถึง Activity 1.9 ในหน้า 24 นะคะ เป็นการแสดงอัลกอริทึมเป็นการเหมือนการเขียนโปรแกรมเนาะ นะการต้องการเขียนอัลกอริทึมแสดงขั้นตอนการเขียนโปรแกรมคำนวณราคาสินค้า โดยจะรับราคาสินค้า 2 ชนิด แล้วแสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอนะ อันนี้ก็คือการรับสินค้าชิ้นที่ 1 มันมี 2 ชนิดก็ต้องลำดับต่อไปก็ต้องเป็นรับสินค้าชิ้นที่ 2 ต่อมาข้อที่ 3 ก็ คำนวณ ใช่ไหมขอบอกว่าคำนวณ รับค่าชิ้นที่ 2 แล้วแสดงผลลัพธ์ออกมา เราจะแสดงผลลัพธ์ได้เราต้องคำนวณราคาสินค้าชิ้นที่ 1 กับชิ้นที่ 2 มาบวกกัน คราวนี้เราก็เอาข้อความนี้มาแสดงเป็นรหัสลำลองหรือ pseudo code ก็จะมี start กับ end เราก็เอาข้อ 1 ข้อ 2 เนี่ยมาเป็นกระบวนการเขียนลงได้ดังนี้เลย นะ เสร็จแล้วเมื่อเราเขียนลำดับ กระบวนการ pseudo code เรียบร้อยแล้วมาถึงขั้นตอนในการเขียน flowchart กันนะมีจุดเริ่มต้นและก็จุดสิ้นสุดนะคะ กระบวนการรับสินค้าชิ้นที่ 1 รับสินค้าชิ้นที่ 2 ไปสู่การ คำนวณราคาสินค้า แล้วก็แสดงผลลัพธ์ ออกมาเป็นราคาสินค้าก็คือจุดสิ้นสุดแล้ว ในหน้านี้ในหน้าที่ 26 นี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ครูก็เลยขอเฉลย ทั้งข้อ 1 ถึงข้อ 10 เรียบร้อยนะคะ ในข้อที่ 1 ข้อใดไม่ใช่ความหมายของอัลกอริทึม นะคะ ที่ตอบข้อนี้ไม่ใช่ก็คือการทำงานตามความสำคัญ ข้อที่ถูกก็คือทีละขั้นตอนจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสิ้นสุดถูกต้อง เรียงลำดับตั้งแต่ก่อนและหลังถูกต้อง ข้อที่กอไก่ไม่ใช่ ข้อที่2แสดงอัลกอริทึมด้วยผังงาน นะ ผังงานมีทั้งข้อความ มีโครงสร้างรหัสข้อมูล มีการเรียงลำดับ และก็มีความสำคัญ บอกแล้วอัลกอริทึมจะต้อง เรียงลำดับนะ ข้อที่ 3 เป็นสัญลักษณ์ก็คือจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดสัญลักษณ์เดียวกัน ข้อที่ 4เป็นกระบวนการหรือการดำเนินงานสัญลักษณ์นี้ process สัญลักษณ์ข้อที่ 5 ก็คือทิศทางการดำเนินงาน นะคะ มาในหน้าที่ 27 นะคะ ครอบครัว 1 มีลูก 3 คน 12 10 และ 8 ตามลำดับ หากลูกคนที่อายุมากที่สุดอยู่ชั้นป.6 มากที่สุดคนนี้อยู่ป.6 แล้วลูกคนที่อายุน้อยสุดอยู่ชั้นป.2 แล้วคนกลางเรียนอยู่ชั้นไหน คนนี้อยู่ป.6 นะ คนนี้อยู่ป.2 คนกลางอยู่ป.4 เพราะว่าห่างกัน เป็นระยะใช่ไหมห่างทีละ2 8 10 12ใช่ไหมอันนี้ก็ต้องเป็น2 4 6ถูกต้องไหมคะ ต่อมาข้อที่7นะข้อที่7ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของอัลกอริทึม ตอบข้อนี้เลยเพราะว่า ทำไมซ้ำซ้อนนี่ไม่ใช่เลยการเขียน อัลกอริทึมเป็นลำดับขั้นตอนไม่มีความซ้ำซ้อนแน่นอน ข้อที่8จากภาพถอดรหัสต่อไปนี้ นะ อันนี้บวกกับอันนี้เท่ากับ10อันนี้บวกอันนี้เท่ากับ6ถ้าอันนี้มาบวกกับอันนี้จะเท่ากับเท่าไหร่ในโจทย์บอกว่า8นะคะเดี๋ยวนักเรียนลองไปคิดเอานะคะ เดี๋ยวจะเสียเวลาเยอะเนาะ อันนี้เป็นการคำนวณครูเฉลยไว้แล้วล่ะเดี๋ยวครูจะมีข้อสอบอีกชุดหนึ่งอันนี้เป็นชุดที่ทำ ก่อน เป็นคะแนนแบบให้สอบทำเล่นๆไปก่อน เป็นการ warm up เดี๋ยวครูจะมีแบบทดสอบส่งไปให้อีก ทีหนึ่ง10ข้อเท่ากันคล้ายๆกัน นะคะเดี๋ยวครูเอาคะแนนตรงนั้นดีกว่าตรงนี้ครูเฉลยเดี๋ยวไปแอบมอง การสอบไม่บริสุทธิ์ <laughs> ในหน้าที่28นี้นะคะเป็นสถานการณ์และตอบคำถามนะ ก้านกิ่งและดักกี้ต้องการเรียน วิชาภาษาไทยคณิตวิทย์ศิลปะพละคอมซึ่งแต่ละคนมีวิชาที่ชอบต่างกัน เหมือนมีข้อแม้ในหน้าแรกๆเลยเนาะ ก้านเขาบอกว่าก้านชอบเรียนวิชาภาษาไทยและชอบออกกำลังกายออกกำลังกายวิชาอะไรลูก วิชาพละศึกษาเนาะ ดูซิใช่ไหม ภาษาไทยและก็พละศึกษาถูกต้องเนาะ ต่อมากิ่งชอบเรียนวิชาวาดรูปวาดรูปต้องเป็นวิชาอะไรลูกศิลปะ ทดลองก็ต้องเป็นวิทยาศาสตร์นะ ถูกต้องไหม ต่อมาดักกี้ถนัดในเรื่องการเขียนโปรแกรมเพราะฉะนั้นดักกี้จะต้องชอบวิชาคอมพิวเตอร์ แล้วก็วิชาคณิตศาสตร์เนาะเพราะไม่มีการบวกเลขเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มาในหน้าที่ 29 นะคะ เป็นการจะให้นักเรียนเขียน flowchart เนาะ โดยมีโจทย์ เกี่ยวกับการซักผ้าเนาะ ฝนตกอยู่บ้านช่วงนี้ฝนตกเนาะ สัญลักษณ์แรกเป็นจุด เริ่มต้นนะคะ ต่อมาซักผ้าก็ต้องเป็นสตาร์ทแล้วก็ซักผ้า ซักเสื้อผ้า เสร็จแล้วฝนตกหรือไม่ข้อแม้ใส่ลงมาเลย ถ้าใช่ ถ้า if คือถ้าฝนไม่ตก ฝนไม่ตกก็ต้องมาช่องที่ไม่ใช่ ฝนไม่ตกออกไปดูภาพยนตร์ แต่ถ้าฝนตกทำอะไรลูก อ่านหนังสืออยู่บ้าน แล้วก็จบ ไม่ยากเนาะ สุดท้ายแล้ว เมื่อจบหน่วยที่ 1 แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนหน่วยที่ 1 ครูจะส่งลิงก์ไปให้คะแนนเต็ม 10 นะ นักเรียนไม่ต้องแจ้งว่านักเรียนได้เท่าไหร่ เดี๋ยวครูมันจะส่งเข้ามาในระบบเอง ครูตรวจเอง โอเค บ๊ายบาย โชคดีทุกคนนะคะ